มองหาประเทศคู่ค้า มองหาช่องทางส่งออก มองหาเรา ใน จับคู่ธุรกิจ Business Matching โดยจิระห้องสำเริง และชัยวัฒน์วณิชวัฒนะ สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
สิบสามนาฬิกาแปดนาทีนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ประจำวันศุกร์นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมจิระห้องสำเริงนะครับ อยู่กับคุณชัยวัฒน์วณิชพัฒนาครับ สวัสดีครับคุณชัยวัฒน์ครับ
สวัสดีครับคุณจิระสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับ
ครับและเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะฮะ ก็จะได้พูดคุยกับอาจารย์สราวุธสังการี สวัสดีครับอาจารย์สราวุธครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์อาจารย์สราวุธเชิญแขกพิเศษมาคุยเรื่องอะไรนะครับ
ก็เป็นเรื่องของที่เราไปทำ matching มาที่ผ่านมาครับ ตั้งแต่เริ่มรายการนะครับ ตอนนี้เราทำ matching ไปทั้งหมดเนี่ยสี่ครั้งแล้วนะครับ ก็จะให้คนที่ทำเรื่อง matching นะครับ มาลองเล่าให้ฟังนะครับ ว่าการทำ matching รวมถึงการเที่ยวในลาวครับ จะต้องมียังไงบ้างครับ
อันนี้วัตถุประสงค์คือเพื่อเพื่ออะไรนะครับ
ก็ในอนาคตนะครับ ถ้าคนจะต้องการทำไป matching อะครับ โมเดลก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
อืม อืมครับครับจะเชิญแนะนำแขกนิดนึงครับว่าวันนี้เป็นใครนะครับ
ก็เป็นคุณอู๊ดนะครับ คุณ Arwakat นะครับ
ฮะ
คุณ Arwakat คุณอู๊ด
ครับครับ
เอ่อเรียนเชิญเลยครับ คุณอู๊ด
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
ครับผม
Arwakat
สวัสดีครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับท่านได้เปิดกล้องป่ะครับ
สักครู่นะครับ
คุณอู๊ดน่าจะเปิด น่าจะเปิดแล้วนะครับ
ครับ
คุณอู๊ดครับ
อ่าโอเคครับ
เปิดแล้วนะ
คุณอู๊ดเปิดกล้องเลยอ่า
โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับผม ก็ชื่อ Arwakat Chanphirom ครับครับ
ช่วยเอ่อขอ ผม ผมรบกวนให้ท่านแนะนำตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งเอ่อแล้วตอนนี้ท่าน
ได้ครับได้
เราคุยกันท่านอยู่ที่ที่ลาวใช่ไหมฮะ
ตอนนี้อยู่ที่ลาวฮะเพิ่งเข้ามาเลยครับ
ครับ
มา survey พื้นที่ต่างๆ
อ่า
ก็อุด Arwakat Chanphirom นะครับผม ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
Organize นะฮะแล้วก็ทำเรื่อง Business Matching ในลาว ก็อยู่มาสิบปีแล้วครับที่ที่ประเทศลาวไปไปมาๆนะฮะ
ครับ
ก็มี
เดี๋ยวคุณอู๊ดเป็นคนไทยใช่ไหมแล้วไปอยู่ที่ลาวไปปักหลัก
ใช่ครับครับผม
ทำมาหากินที่ลาวอ่า
ก็มาที่ลาวนี่แหละครับ
ครับ
ทำออกกันทำ interior ก่อนฮะทำตกแต่ง โรงแรมก่อนแล้วก็
อืม อ่า
มาเกี่ยวกับ set up โปรแกรมท่องเที่ยวให้กับทางลาว บางส่วนที่สวนนักเขตที่ทะเลครับ
อืม ครับ ก็คลุกคลีอยู่ในวงการท่องเที่ยวของลาวเป็นหลัก
ครับ ครับ ก็จะจัด อีเวนต์ทั่วๆไปครับทั้ง Business Matching ด้วยก็คือพาคณะผู้ประกอบการไทยเข้าไปพบปะกับผู้ประกอบการลาว ตอนช่วงที่เข้าอาเซียนใหม่ๆฮะปีที่แล้วครับผม
อืม ครับ
ก็ทำต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงช่วงโควิด เข้ามาปั๊บเราก็กลับมาที่ไทย
ครับ
กลับฟื้นตัวนิดนึง <laughs> ได้พักผ่อนนะครับ
อืม
พักผ่อนที่ลาว
ประสบการณ์ ประสบการณ์ในการทำ business matching เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าได้ทำอะไรมาบ้างฮะ
ประสบการณ์เหรอครับเรื่องของการทำ matching นี่ก็จะเป็นการพาลูกค้าเนี่ยฮะเข้าไปพบปะกับผู้ประกอบการแต่
ครับ อืม
ช่วงแรกเราจะ research ก่อนนะฮะว่า
ครับ
ข้อมูลลูกค้าที่ต้องการเนี่ย เป็นสินค้าประเภทอะไรต่างๆนะฮะแล้วเราก็จะมาวิเคราะห์ว่า
ครับ
มันเหมาะสมกับตลาดลาวในในช่วงนี้หรือเปล่านะครับ
อืม
แล้วเราก็
อืม
ก็จะพาคณะไป แต่ส่วนใหญ่ก็จะมา ที่ผ่านมานะเป็นช่วงเตรียม เอ อี ซี ครับก็จะเป็น เอส เอ็ม อี เข้ามาเยอะครับผม
อ๋อ
มันมีทั้งธุรกิจเสริมความงามอะไรพวกนี้ฮะจะค่อนข้างมากอาหารเสริมเนี่ยเยอะครับก็มีทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
นะครับเพราะว่า
ครับ
เอส เอ็ม อี เนาะเรื่องของทุนเรื่องของการทำการตลาดมันก็ บางส่วนก็มีปัญหากันครับแล้วก็
ครับ
การติดต่อเนี่ยมันก็ขาดช่วงกันไป ในหลายๆส่วนนะที่เจอปัญหานี่คือพูดเรื่องจริงนะที่ที่เข้ามาแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่ส่วนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็ไปได้ดีครับ
อืมอืม
ครับ
ก็มีเปิดสาขาเปิดครับ
แล้วหัวข้อวันนี้ หัวข้อวันนี้ที่ตั้งว่าสปปลาวแลนด์ล็อคสู่แลนด์ลิงค์
ใช่ฮะ
ขนส่งการค้าและการท่องเที่ยวเส้นทางรถไฟไทยจีนนี่มันมันจะเกี่ยวกับสิ่งที่คุณอู๊ดทำยังไงครับ
สิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับก็คือมันเป็นกระแสที่ เรื่องของขนส่งรถไฟลาวจีนนะทางคนไทยก็มีข่าวเยอะเนาะ
ครับ
ตรงนู้นตรงนี้มากมายเลยทีนี้มันข้อมูลจริงเนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ย
อืม
เราอยากเอานำตรงนี้ไปนำเสนอให้กับผู้ประกอบการที่สนใจทำการขนส่งในช่วงต้นๆเนี่ยพอดีก็ได้มาพบกับอาจารย์สราวุธนะฮะ
อืม ครับ
เราได้ปรึกษาอะไรกันเราก็เลยมี โปรแกรมไปแล้วสองครั้งนะครับครั้งแรกก็ พาลีโอไปฮะ ลีโอ เป็นบริษัทมหาชนนะฮะทำเกี่ยวกับเรื่องของขนส่งเหมือนกันโลจิสติกทั่วโลก
อืม อืม
สุดท้ายล่าสุดก็จะเป็นสีตังนะฮะ สีตังโลจิสติกอันนั้นก็พาไปนะครับล่าสุดเลย ซึ่งก็จะแตกต่างทั้งสองทริปเลยนะครับเพราะมันมีการพัฒนาขึ้น
พา
ในแต่ละลำดับนะครับของ
กรุ๊ป
การเข้าไป
แต่ละกรุ๊ปนี่ใหญ่ไหมฮะที่ที่ไปไปมาสองกรุ๊ปนี่กรุ๊ปหนึ่งสักสักกี่ท่านฮะ
กลุ่มหนึ่งนี่เป็นผู้บริหารหมดเลยครับก็เราเซตไว้ไม่เกินสิบท่านนะแต่โดย
อืม อืมไม่เกิน
มากก็ประมาณหก เจ็ดถึงแปดท่านไปนะครับ
อืม
ก็เป็น ก็เบอร์ต้นๆของไทยด้วยนะ เท่าที่ทราบประวัตินะครับทั้งสองส่วนเลยซึ่งเขามีความกระตือรือร้นนะฮะเขาก็อยากเรียนรู้เนาะ
ครับครับ
อืม
เขาก็ไปดูของจริงอะไรเงี้ย อยากลงสู่ภาคปฏิบัติ
คืออันนี้คือเป็นเป็นกรุ๊ปที่คุณอู๊ด
ครับ
พาไปลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลใช่ไหมฮะไปเจาะไปเจาะข้อมูลเชิงลึก
ใช่ครับ ใช่ครับผมเราก็มีประสานไปกับทางหน่วยงานของลาวครับ ทั้งภาคเอกชนแล้วก็ส่วนของ Vientiane Logistics Park ด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็ทำงานเกี่ยวเนื่องกันนะฮะ เราได้คำแนะนำจากอาจารย์สราวุธส่วนหนึ่งด้วยก็เป็น guideline ในการ ดำเนินงานเราได้ survey ให้ก่อนนะฮะเราก็ไปทำลงพื้นที่เป็นเดือนนะฮะ
ครับ อืม
เพื่อที่ได้ข้อมูลออกมาแล้วก็ทำเรื่องขออนุญาตอะไรต่างๆแต่ตอนนี้ก็ลื่นไหลได้มากขึ้นแล้วครับ
อืม
ถ้าตัดสินใจจัดทำ โครงการไปเองนี่น่าจะลำบากนะฮะแล้วว่าจะเป็นบริษัทเอกชนก็ทำใช่ไหม
ใช่ครับผมครับ เอกชนจะ ได้สิทธิ์ในเรื่องของขนส่ง สินค้าจากลาวไปจีนเนาะเราก็ต้องไปเชื่อมเขาฮะ
ครับ
ซึ่งมัน
ครับครับ
มันไม่ใช่เราจะไปทำโดยตรงกับจีนได้เลยฮะ
อืม
อ่า
จากข้อมูลของอาจารย์ธารุก็ก็ยืนยันเช่นเดียวกันนะนั้นมันก็ต้องมีการทำ connection ไปที่ลาวครับ แล้วก็เราไปก็เป็นบริษัท Exim นะ ซึ่งก็เป็นบริษัทที่เขาทำเรื่องขนส่งอยู่กับลาวจีน
ครับ
เขาพาไปดูพื้นที่ของ ซี วาย อะไรของเขาด้วยนะครับ
ครับ
นี้เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศให้
ไอ
เนี่ยอ่านี่บรรยากาศครับ
ดูบรรยากาศที่ ครับผม
คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตรียมตัวหมดเนาะ ทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยมันก็เป็นช่วงที่ดีครับทุกอย่างมัน
อ่าอ่า
set up หมดเพราะวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนี้ก็เพิ่งจะเชื่อมราง ลาวจีนลาวไทย
อืม
กันได้
ภาพภาพภาพบนจอนี้ที่ไหนครับคุณอวกาศ
อันนี้เป็น container yard ของ Exim ฮะที่เป็น
อืม
บริษัทโลจิสติก
ครับ
เขาก็เตรียมพื้นที่ไว้สำหรับคอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์ครับ
อยู่ตรงไหนฮะที่ไหนฮะ
แล้วก็ไป อยู่เส้น สี่ร้อยห้าสิบ ปีครับเข้าไปไม่ลึกฮะมันก็จะเป็นโซนออกมาเลยนะสมมติถ้าเกิดเรามาออกจากด่านด่านลาวครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะฮะก็จะ
อืม
เลี้ยวซ้ายมาแล้วก็เข้าเส้น สี่ร้อยห้าสิบ ปีทั้งโซนทั้งเส้นนั้นนะฮะก็จะมีหลายๆบริษัทที่ทำคอนเทนเนอร์
ไหมไหมอันนี้หมายถึงว่าอยู่ตรงข้ามกับทางหนองคายใช่ไหมฮะ
ลานคอนเทน
ที่ว่าด่านลาวเข้าไปเนี่ย
ใช่ครับอยู่ตรงข้ามหนองคายเลยครับถ้าเราข้ามสะพานจากแม่น้ำโขงเสร็จแล้วก็เข้าด่านเสร็จออกด่านมาก็จะ
อ่า ครับ
ก็จะพบโซนนี้ทั้งหมดเลยฮะ
ครับ
แล้วก็เลื่อยไปจนถึงสถานีเวียงจันทน์ใต้
ครับ
ไอตัวของ Exim ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ ไม่ไกล
อืม
ไม่ไกลจากสถานีรถไฟมากนักนะครับ
ครับ
ที่จะอำนวยความสะดวกในการขนถ่ายสินค้าให้กับ ผู้ประกอบการครับผม
ฮะเงื่อนไขในการเดินทางเข้าลาวไม่ว่าจะไปท่องเที่ยวหรือว่าไปเจรจาธุรกิจนี้มันมีอะไรที่ที่ควรจะต้องเตรียมเอาไว้บ้างฮะ
ที่เตรียมนะหลักๆเลยนี่ตอนนี้เรื่องของโควิดก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วนะครับก็เข้าออกได้ตามปกติแล้วแต่ก็อาจจะเตรียมไว้เผื่อบางทีทางด่านเราจะถามในเรื่องของใบยืนยันวัคซีนนะครับซึ่งก็สามารถโหลด โหลดไปที่มือถือได้นะครับแล้วก็พาสปอร์ตนะก็อย่าลืมนะเพราะว่ามีลูกค้าผมลืมดูเรื่องพาสปอร์ตนะไม่เกินหกเดือนนะ
ครับ อืม
อ๋อฮะ
อายุครับอันนี้สำคัญมากส่วนการเตรียมตัวก็
เอ๊ะใบผ่านแดนใบผ่านแดงยังใช้ได้อยู่ป่ะฮะ
ใช้ใช้ได้แล้วครับก็ใช้ได้ ใช้ได้ดีครับไปผ่านแดนก็สามารถผ่านเข้าออกได้แล้วแต่มันอยู่ได้เฉพาะในส่วนของเวียงจันทร์แต่ถ้าเราจะ
อ่า อ่าเข้าเข้าลึกไม่ได้
นั่งรถไฟไปสถานครับเข้าไปที่ วังเวียงหลวงพระบางนาเตยซึ่งเป็นสถานีขนส่งหลักๆของสถานีรถไฟขนส่งลาวจีนเนี่ยมันก็จะเข้าไปดูไม่ได้ นะครับผมส่วนเรื่องของการเตรียมตัวเนี่ยต้องมีเอกสารยืนยันนะครับ เราก็ต้องทำเอกสารขออนุญาตก่อนนะครับในการเข้าพบแต่ละสถานที่
อืม อืม
ก็เป็นทางการนิดนึงครับทางบริษัทก็จะ ทำหนังสือมาให้เราเราก็จะประสานงานให้นะครับ ไปพบใครอะไร
ถามถามเบื้อง ถามเบื้องต้นครับว่าต้องต้องต้องมีวีซ่าป่ะเข้าลาว
วีซ่าประเทศไทยไม่ต้องมีก็อยู่ในกลุ่มอาเซียนเราก็ไม่ได้ใช้วีซ่ากันอยู่แล้วครับ
ฮะ
แต่ต่างชาติก็จะต้องมีวีซ่านะเผื่อ
อืม
แต่ละบริษัทมี ผู้บริหารร่วมเป็นชาวต่างชาติด้วยนะครับ
อืมอืมอ่า
แต่โดยมากชาวต่างชาติจะรู้ฮะเพราะมาลาวก็จะต้องทำวีซ่า
ครับ
ซึ่งตรงนั้นก็สามารถทำที่สถานทูตไทยก็ได้นะครับที่ประเทศไทย
ครับ
ก็
ค่าเงินค่าเงินบาทตอนนี้นี่มีค่า
มาทำได้
ถือว่าค่อนข้างดีใช่ไหมถ้าถ้าไปใช้ที่ลาว
ตอนนี้ก็ดีดีมากเลยมันก็คือสามารถใช้ได้สองเท่ากว่า กว่าก่อนโควิดนะฮะ
อ๋อเหรอครับสอง
อืม
ครับผม
เท่าตัว
แต่แต่หลังแต่สถานการณ์ขณะนี้นะฮะ หลังจากที่ขายพันธบัตรรัฐบาลของเราเนี่ยฮะแล้วก็น้ำมันเข้ามา
อ่าฮะ ครับ
บริการได้เต็มที่แล้วนะฮะ
อืม ครับ
ค่า
อืม
เป็นกีบก็ลดลงมาละ แข็งแข็งขึ้นนะฮะจากห้าแสนก็ลงมาอยู่ที่สี่แสน หกหมื่นแล้วครับ ห้าแสนกว่านะฮะก็ลงมาเยอะฮะภายในไม่กี่สัปดาห์เอง
เพราะเพราะเพราะฉะนั้นในแง่
แต่ความผันผวนก็ยังอยู่นะครับ
ในแง่ที่เราจะเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวไปเจรจาการค้าตอนนี้เรียกว่าถือว่าได้เปรียบอะเรื่องค่าเงินใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ คือถ้าไปช่วงนี้ผมว่าเหมาะสมนะ ในช่วงปีนี้ครับตั้งแต่ปลายซีซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าฤดูกาลท่องเที่ยวแล้วเนาะเพราะหนึ่งจีนยังไม่มา
ครับครับ ครับครับ
จีนไม่มาเกาหลียังไม่มาแล้วตอนนี้ก็คือมีแต่ไทยเข้ามานะ
อ่าฮะ อ่าอ่า
อย่างวันก่อนนี่ก็สามร้อยคนนะเข้าไปเที่ยวที่วัง
ครับครับ โอ้โห
นะ
เออเป็นกรุ๊ปใหญ่เลยผมยังงงมากเลยว่าเอ๊ะเขาจอง
อืม ครับครับอ่า
ตั๋วรถไฟกันได้ยังไงกรุ๊ปเดียวสามร้อยคนโอ้โห รถตุ๊ก
เขาไปผ่านผ่านบริษัทบริษัทนำเที่ยวไว้ป่ะฮะ
น่าน่าน่าจะใช่นะ น่าน่าจะเตรียมการมานานอันนี้ผมไม่ทราบแต่
อ๋อเหรอครับ ครับ
ทราบข่าวจาก Facebook อะไรต่างๆเนี่ยก็คือโอ้
อ่า
คนไทยเข้าไปเที่ยวกันเยอะแล้วเทรนด์ก็คือคนไทยเข้าไปเที่ยวเยอะ ทั้งในส่วนของท่องเที่ยวนะฮะท่องเที่ยวนี่หลักๆนี่ก็กระแสก็คืออยากไปนั่งรถไฟ
อ่า ฮะฮะ
อืม
อ่าฮะ
อ่าอยากไปนู่นอยากไปนี่จนบางทีผมว่าเขาก็ลืมภาคอื่นๆไปด้วยเหมือนกันนะอย่างเช่นลาวใต้อย่างไรแต่ผมว่าก็ดีฮะ
อืม
อืม
มันก็เป็นตัวกระตุ้นให้
แต่แล้วครับคุณคุณนุช
เวลา
คือคนไทยอ่ะฝันมานานแล้วว่าจะได้นั่งรถไฟฟ้าเนี่ย
แต่เป็นรถ
อ่าในเมืองไทยเนี่ยฝันฝันจนไม่รู้จะยังไงหลายปี
ฝันสล
ครับ
ฝันสสลาย
เออ อ่าพอบอก เอ่อพี่น้องลาวเราเปิดบริการนี่คืออ่ะขอไปใช้ตรงนั้นก่อนดีกว่า
จริงๆระบบ
ไปชิมซะหน่อย
ครับผมระบบรถไฟเราก็ใช้ได้นะครับจริงๆแล้ว
อืม
ครับ
ก็ก็มีใช้บริการอยู่แล้วอย่างผมเมื่อก่อนผมก็ใช้บริการรถไฟเข้ามาที่ลาว
ฮะ
อืม
แต่มันจะนานหน่อยเนาะก็คือเราต้อง
อ่า
เข้าไปสถานีตอนสองทุ่มแล้วก็ตื่นตอนเช้าแล้วก็เข้าลาวอะไรเงี้ยแต่มันก็ดีได้นอนมาเป็นรถนอนเนาะเป็นรถไฟ
อืม
อ่า
นอน เขามีทุกภาคครับ ภาคเหนืออีสานใต้ตะวันออกอะไรเงี้ยครับก็ดี
อ่าอย่างอย่างตอนนี้ถ้าจะไปใช้บริการรถไฟลาวจีนที่เปิดใหม่ขั้นตอนไปยังไงจากประเทศไทยฮะ
ขั้นตอนไป ไม่ยุ่งยากฮะแต่ตอนนี้มันจะมีปัญหาเรื่องของการจองตั๋ว
ฮะ อ่าอ่า
อืม
ตัวเต็มเหรอฮะ
ซึ่งเขาใช้ระบบโควต้า คนหนึ่งจองได้สามบัตรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เขาไม่ได้เปิดออนไลน์เลยอะเต็มแล้วก็เต็มเลยเราเลือกวันได้
อ่า อ่า
เราต้อง
อ่า
ให้คนเข้าไปต่อคิว นะฮะสมมติผมจะไปสิบคนเนี่ยผมต้องเอาคนไปสามคนอย่างเงี้ย
อ่า
บางทีซื้อบัตรตามโควต้าสามบัตร
อืม
ไปยืนต่อคิว
ซึ่งผมก็เลยไม่แน่ใจว่าสามร้อยคนที่เข้าไปได้เนี่ยเขาถ้าใช้ระบบเดิมเนี่ยมันต้อง
อ่า
ใช้คนถึงหนึ่งร้อยคนไปต่อคิวเพื่อที่ซื้อบัตรออกมาให้ได้ ถึงจะมาพร้อมกันได้ครับผม
อ่า อ่า
แต่ผมก็แนะนำให้ไปถ้าอยากมานะให้มาวันธรรมดาเพราะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
อืม
เต็มฮะ จองลำบากมากแต่แ
อ่า
อืม
ต่ช่วงนี้ช่วงวันธรรมดานี้ก็ทัวร์ไทยเข้าไปเยอะ
อืม
ครับครับ
ครับซึ่งเขาก็ดีใจนะอย่างผมไปวังเวียงมาเนี่ย
ครับ
ผู้ประกอบการก็เออเปิดประเทศสักทีเขาก็ได้เริ่มเปิดร้านเปิดอะไรกันละครับผม
อืม
ครับ ค่าโรงแรมค่าที่พักค่าอาหารเป็นยังไงบ้างครับคนที่ไม่เคยไปอยากทราบ
ก็มี ค่าโรงแรมนี่ก็ก็ดีขึ้นนะเพราะว่า
อ่ะ
จากที่เราเคยพัก สองพัน เนี่ยมันก็เหลือพันบาท เงินออกนะเออมันก็
อืม กี่ดาวกี่ดาวฮะกี่ดาว
ถูกได้ ก็ถ้าเป็นห้าดาวนี่ก็ราคาประมาณนี้ครับ
กี่ดาว
พันห้าสองพันห้าสามพันครับห้าดาว
อ๋อห้าดาว ว้าว
แต่ถ้าทั่วๆไปที่จัดกันนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย สามร้อยก็มีนะบางส่วนครับ
โอ้โห
ครับคือมันถูกมาก
อ๋อ
ถ้าเทียบ
ครับครับ
ถ้าถ้าเทียบเงินบาทนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณอุ๊ดพูดถึง
แต่ถ้าเป็น เงินกีบก็เป็นราคาปกติ ครับ
คุณอุ๊ดพูดถึงค่าที่พักที่ไหนฮะโรงแรมที่ไหน
โรงแรมทั้งหมดนะฮะในในลาวเนี่ยครับ
ทั้งในเวียงจันทร์ทั้ง
โอ้โห
ใช่ครับผมแต่
ทั้งวังเวียงหลวงพระบางเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับผมทั้งวังเวียงทั้งหลวงพระบางที่ผมไปมาก็มีเวียงจันทร์เนาะ
อืม
เวียงจันทร์ วังเวียงแล้วก็หลวงพระบางอันนี้ก็เรทเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การใช้เงินบาทเราช่วงนี้ในการเลือกสถานที่พักก็ได้เปรียบ ก็คือได้ที่ดีแล้วก็ราคาถูก ซึ่งเมื่อก่อน สองพัน เนี่ยเราก็ใช้แค่พันบาทแต่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นพันบาทนิดๆเพราะค่าเงินกีบมันอ่อนลง
อ่า ผม
ครับ
ผมนึกว่าที่หลวงพระบางค่าค่าที่พักอาจจะแพงกว่านี้ราคานี้เลยเหรอฮะ
อ๋อมันมีเป็นเกรดฮะ
ฮะ
มันมีหลายเกรดเกรดเกสเฮาส์เกรดใช่หลาย
มันมีหลายระดับ
อ่า
ระดับมากครับผม
อ่า
หลายระดับ
แต่คุณอุ๊ดบอกว่าห้า
ก็แล้วแต่
ผมว่าห้าดาวสี่สี่ดาวห้าดาวไม่ได้มั้งคุณอุ๊ด
ดาวอ่ะ
ห้าดาวก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย ครับอ๋อแต่
อ๋อ
เออ
แต่ถ้าระดับหมื่นก็มีครับอ่าระดับหมื่นก็แต่นั้นเรา
เออ
เราคงไม่ได้ไปพูดถึงตรงนั้น
คือ
ครับผมเออนั้นอันนั้นดีแล้วครับนั้นรู้เลย
คือที่คุณอุ๊ดบอกห้า คุณอุ๊ดบอกห้าร้อยบาทนี่อาจจะได้ในช่วงโควิดแรงๆไม่ราคาถูก
โอ้ใช่เลยครับ ในช่วงนี้ครับมาเที่ยวช่วงนี้ผมว่าเหมาะมากเลย มาเที่ยวมาดูงานมาอะไรอย่างนี้หรือหา
ครับ
พื้นที่ในการทำธุรกิจเนี่ยช่วงนี้ดีเพราะว่าอย่างวังเวียงเนี่ย
อืม
ที่ร้านอาหารอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ที่พักบางส่วนเขาก็เซ้งอ่ะเซ้งให้เช่า
ครับ
ซึ่งราคาเขาไม่แพงปีหนึ่งก็แสนสองแสนก็มีครับ
อืม อืม
ก็เป็น น่าจะลงทุนได้นะครับสำหรับคนไทย
ครับภาพ
แต่ต้อง
เอาว่าถ้าถ้า
ภาพที่ขึ้นอยู่ภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เป็นภาพของที่ไหน
ที่ไหนครับ
อ๋ออันนี้ภาพ ภาพเมืองเฟืองนะ
เมืองเฟืองต้องอธิบายหน่อยฮะ
เมืองเฟืองครับเมืองเฟืองครับเมืองเฟือง
อ่าอันนี้เมืองเฟืองครับ เมืองเฟืองเป็น
อธิบายหน่อยฮะคนที่ไม่รู้จัก
เมืองเฟือง เมืองเฟืองเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปวันนี้ฮะเดี๋ยวจะไปนอนสักคืนหนึ่งเพื่อดี survey เรื่องของ
อ่า อยู่อยู่ที่
camping ไปดิ
คือ
ครับผม
คุณคุณอุ๊ดช่วยให้ข้อมูลหน่อยเมืองเฟืองนี่ยังไงฮะเป็นเมืองท่องเที่ยว
เมืองเฟืองนี่เป็นเมืองเมืองเล็กๆครับห่าง ห่างจากเวียงจันทร์ไม่มากครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึง ใช้การเดินทางโดย
อืม
โดยทางด่วนนะฮะมอเตอร์เวย์ครับแล้วก็ออกทางที่หินเอิบมันก็จะมีผาครับ
อืม
มีภูเขาที่ สวยๆเนี่ยครับ
อันอันนี้ก็ใช่ใช่ไหมฮะ
อันนี้ไม่น่าใช่นะ อ๋อนี่ใช่ครับอันนี้ใช่เหมือนกันอ่าใช่ใช่ครับ
เมือง
อืม
เมืองเฟืองครับเมืองเฟือง
ครับเมืองเฟืองครับตอนนี้เป็นเมืองเฟืองมันก็จะมีน้ำนะฮะ
อืม
สายแม่น้ำก็อารมณ์ก็คือคล้ายๆเมืองกาญเราอะ ครับ
อืม
ในลักษณะการท่องเที่ยวนะฮะแต่เขาก็จะมีไฮไลท์ในเรื่องของ เอ่อแพนะฮะแพตอนเช้าเนี่ยเขาจะมีพระมาบิณฑบาตตอนเช้าอันนี้จะเป็นไฮไลท์ตอนเช้า
อืม
ส่วนที่สำคัญที่ไปกันมากๆที่ดาราเราไปนี่ก็เรื่องของ พุทธวัด ที่ อุทยานศาสนาครับของวัดสินชัยชัยยารามนะครับ ซึ่งไปบวงสรวงอะไรเนี่ยแล้วมีองค์ลงอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าของคุณนุ้ยอะไรเนี่ยครับ ก็ไม่ไกลฮะ มันก็ อารมณ์ธรรมชาติเลยครับ ก็สามารถพาย
อืม
พายเรืออะไรต่างๆได้นะครับค่าที่พักก็ยังไม่แพงมากนะที่นี่ สามารถล่องน้ำดูวิวธรรมชาติ เขาเรียกสามหมื่นเฟืองนะครับ แล้วก็มีทุ่ง นาข้าวอะครับสวยมากนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ก็เขียวขจี มันหน้าฝนพอดีแต่หลักๆเนี่ยที่คนไทยไปก็จะไปที่วัดเนี่ย ที่มีหลวงปู่ขาวครับผม ส่วนใหญ่ก็จะนิยมไปนมัสการนะครับ อันนี้ก็คือเมืองเฟือง
อืม
ซึ่งไม่ไกลจากวังเวียงนะฮะสามารถที่จะเที่ยวต่อ ด้วยกันได้แต่อารมณ์ก็จะคล้ายๆกัน เมืองเฟืองก็เปิด
อ่าสมมติว่า
ครับ
ถ้าจะไปเที่ยวลาวสัก สามสามวันสี่คืนอย่างนี้นะ
สามพัน อ่านี้ตรงนี้เหมาะเลยครับถ้าชอบธรรมชาติ
เผื่อติด อ่า ครับ
ครับผม
จะจะไปจุดไหนดีได้บ้างแล้วก็ เบ็ดเสร็จใช้ใช้ใช้เงินประมาณเท่าไหร่ที่จะไปเที่ยวครับ
ถ้าจะไปเที่ยวนะห้าพันก็เที่ยวได้นะครับ ห้าพันบาทก็สามารถเที่ยวได้หมดเลยนะครับ
อ๋อ ครับ
เมืองเฟืองวังเวียงเนี่ย พอดีฮะ พอดีกับค่าใช้จ่ายที่ที่เกิดขึ้นเพราะมันหนึ่งก็คือไม่ต้องไม่ต้องไปติด
ไปไป
กับดักเรื่องรถไฟ
ครับ
ลาวจีนสามารถที่จะ
อืม
อ่า
นั่งรถตู้อะไรไปได้เลยแล้วก็การเดินทางก็สะดวก เพราะมีรถตู้ที่วิ่งถึงเมืองเฟืองแล้วก็วังเวียงได้เลยครับมันก็ไม่ไกลละเพราะว่าวิ่ง
อืม
ถ้าไปหลวงพระบางถ้าไปหลวงพระบางอยากไปหลวงพระบางอย่างเงี้ยครับ
แค่ ถ้าไปหลวงพระบางเราผมแนะนำนะช่วงนี้คือไปต่อที่วังเวียงครับเที่ยววังเวียงเสร็จอะไรเสร็จ แล้วเราก็ไปหลวงพระบางดีกว่าเพราะเราไม่ต้องไปรอคิวเข้า แถวรถไฟลาวจีนนะตอนเช้าๆอะไรเงี้ยซึ่งคนมันเยอะ
อ่า อ่า
ก็ มันใช้เวลานานนะแต่เราไปขึ้นที่วังเวียงนี่ก็คนมันก็จะเบาลงแล้วก็ต่อไปที่หลวงพระบางก็จะง่ายกว่าครับผม
อืม ครับครับ
หลวงพระบางก็เป็นเมืองมรดกโลกที่คนนิยมไปอยู่แล้วครับ
ครับ
ที่แต่ที่ของเราชอบย้อนรอยประวัติศาสตร์นะ เขาไปดูว่าใครเป็นผู้สำรวจ
อืม อืม
เมืองหลวงพระบางนะฮะ
ครับครับ
เราจะพาไปสถานที่เหล่านี้ครับ
ครับครับ
อ่าไปดูอังรีโวที่เขาไปสำรวจอินโดจีนทั้งหมดแล้วก็มาเสียชีวิตอยู่ที่แม่น้ำคานที่หลวงพระบางตามรูปนะฮะ ส่วนออคุสบาวีเนี่ยจะเป็นอีกรูปปั้นหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับหลุมศพของอังรีโวก็คือเขาเป็นกงสุลหลวงพระบางฮะ
อืม อืม
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าก็ได้คนนี้มีบทบาทมากที่ทำให้ มีแม่น้ำโขงมาแบ่งกั้นระหว่างไทยลาวครับผม
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องราว น่าสนใจครับไปคนก็ไม่ไปไม่เยอะฮะแต่ที่สำคัญก็คือมันมีแม่น้ำคานที่อองลีเสียชีวิตเนี่ยเขาก็จะมีเขียน
ฮะ
บทพรรณนาถึงแม่น้ำสายนี้อยู่นะฮะจากประวัติอะไรของเขา
อืม
ก็มีหลายคนนำมาเขียนบันทึกเพราะมันเกี่ยวเนื่องกับอินโดจีนทั้งหมดเลย ทั้งกัมพูชาอะไรต่างๆแล้วเขาเป็นคนที่ทำให้ชาวตะวันตกนะรู้จัก
ครับ
กัมพูชาครับเรื่องของนครวัดครับผม
อืม อืม
นั่นแหละจึงเป็นทำให้เรื่องของการล่าอาณานิคมมาที่อินโดจีน ก็จากนักสำรวจแต่เขาก็ไม่เกี่ยวนะเพราะเขาก็เป็นนักสำรวจ
อืม ฮะ
แต่สำรวจแล้วทางการเมืองเห็นว่าเอ้ยต้อง
ฮะ
เข้ามาบ้างก็มากัน <laughs> ครับผม
อ่าฮะ
ก็เป็นเรื่องอดีต
สภาพอากาศดินฟ้าฝนเป็นไงช่วงนี้ยังไปยังไปได้อยู่ฝนตกหนักนะฮะ
ช่วงนี้จริงๆเป็นหน้าฝนนะ
ฮะ
ปกติแล้วจะมีน้ำท่วมละแต่ปีนี้น้ำหายหายมาแบบ
ฮะ ฮะ
ชโลมชโลมอ่ะ ไม่ไม่ไม่รุนแรง
ฮะฮะ
นั้นมาช่วงนี้ก็ดีฮะก็มีสลับร้อนร้อนชื้นแล้วก็ฝนบ้าง
ฮะฮะ
บางช่วงวันนี้ก็มีฝนตกแต่ตกไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนครับ
ครับ อืม
แต่เมื่อก่อนนี่ท่วมเลยนะ
ครับครับ
ครับแล้วก็เขื่อนก็สามารถ control น้ำได้ระดับหนึ่ง
อืม
control น้ำได้อะไม่ไม่
ครับ
ถึงกับแห้งมากครับก็มีน้ำ
อ่าฮะ
มีมีพาพูดถึงเขื่อนแล้วมีพาไปเที่ยวเขื่อนบ้างไหมฮะ
จริงๆอยากพาไปนะเรื่องเขื่อนครับ แต่เขายังไม่ได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวมาก ก็ยังมีการขออนุญาตอยู่แต่ก็
อืม อืม
ก็ไปได้ฮะ อย่างเขื่อนที่แตกมาครั้งก่อนนี่ ก็ไปมาที่เกาหลีสร้างไว้อะไรพวกนี้ครับ แต่มันก็จะไปค่อนข้างยากนะ
ไปดู <laughs> ไปดูเขื่อนแตก
ก็ไปดูเขื่อนแตกไปดูร่องรอยการ อะไรอะบูรณาการเนาะบูรณาการการปรับทำหมู่บ้านใหม่ทำอะไรใหม่ผมว่าก็น่าสนใจนะ
อืม อืม
ถ้าใครถ้าใครสนใจเรื่องด้านนี้ครับเรื่องเขื่อน เขื่อนชัยยะเขื่อนอะไรนี้ก็มันเขื่อนใหญ่ครับ
ครับ
ฮะ
ก็ตระการตาดีแต่ที่นิยมไปเที่ยวกันมากคือเขื่อนเขื่อนน้ำงึมอะไรพวกนี้ ใกล้ๆเวียงจันทร์
ครับ
ตรงนั้นก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวหลายที่ก็สวยสวยมาก ก็น่าเที่ยวครับผม ก็ไม่ไกลจากเวียงจันทร์นะถ้าเกิดมาสามวันสองคืนอะไรเงี้ยก็เที่ยวรอบๆนี้ก็ได้ฮะ
อืม
มีน้ำตกมีอะไรเหมือนกันก็ อยู่แถวๆเนี้ยอยู่แถวนครหลวงเวียงจันทร์ที่เที่ยวก็ยังมีเยอะอยู่รวมทั้งทางฝั่งของสังทองด้วยนะฝั่งสังทองก็คือไปอีกฝั่งหนึ่งก็ แถว ศรีสงครามอะไรของของหนองคายเราครับ
ครับ
ตรงนั้นก็สวยตรงนั้นก็มีคนไปทำ รีสอร์ททำอะไรเยอะแยะละก็เป็น
อืม
อีกเส้นทางหนึ่งที่ไปชัยบุรีครับครับผม
ครับ
เส้นทางนี้ก็คนได้
นี่ก็
เนด้าใช้ทุนเนด้าเหมือนกัน ในการทำทุนครับ
ครับ ครับเอาละครับเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตพักสักครู่หนึ่งนะครับช่วงที่สองมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสลาวที่เป็นแลนด์ล็อกจะกลายเป็นแลนด์ลิงค์และเรื่องท่องเที่ยวเรื่องการค้า
โอ้ ครับ ใช่
เรื่องของการลงทุนระหว่างประเทศเนี่ยเริ่มคึกคักขึ้นมาแล้วนะครับไทยเราอยู่ใกล้ๆอย่าพลาดโอกาสนี้สักครู่มาติดตามกับคุณอวกาศนะฮะ
ครับ
ครับ